สวัสดีค่ะคุณวันพฤหัสบดี ดิฉันแอน แอน อินดี้สไตล์พยากรณ์กลับมาอีกแล้วนะคะ แนะนำให้ดูคัมภีร์มหาสัตตเลข เพื่อที่ท่านจะรู้พื้นดวงและชะตาชีวิตของคุณ ทั้งทั้งชีวิตเลย แล้วก็เหมาะแก่การวางแผนชีวิตด้วย มันจะบอกว่าคุณเหมาะกับการทำงานอะไร แล้วก็ไพ่เนี่ย ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง กรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ดิฉัน มันคุณพระคุณพฤหัส เกิดอะไรขึ้นบ้าง ว้าว มีการเดินทาง ที่ เอ่อดีมากเลย เพราะว่า เป็นการเดินทางแบบใสๆไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมาก เหมือนแบบอยากไปไหนก็หยิบไปเลย หยิบเสื้อผ้าไม่กี่ตัวเหาะกระโดด ออกจากบ้านไปเลย หรือว่าได้ทำสิ่งใหม่ๆโดยที่คุณอาจจะไม่รู้อะไรมากนักแต่คุณ ทำไปเรียนรู้ไปก็ได้ คุณจะมีเพื่อนที่ร่วมช่วยกันทำธุรกิจหรือทำงานหรือเรียนหนังสือ ติวต่อกัน ประมาณ สองสาม คน ซึ่งเพื่อนเนี่ยสำคัญมาก จะพาคุณไปในที่ที่ดี นะคะชีวิตคุณจะสดใสแต่อีไพ่ใบนี้ออกมาเพื่อ อ่า ก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพ ถ้าคุณ ออกไปสดใสร่าเริงแล้วไม่ดูแลตัวเองคุณก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพได้โดยเฉพาะส่วนหลังถึงก้นกบ นะฮะ หรือว่าอาจจะเกิดปัญหาอะไรบางอย่าง แต่ว่าอย่าได้กลัวเลยคุณ คุณออกไปข้างนอกได้เนี่ย คุณก็มีความสุขแล้วล่ะ จัดการทำธุระทุกอย่างของคุณให้ประสบความสำเร็จนะ ปลดไปทีละอย่างคุณจะหายเหนื่อยใจ คนที่เป็นโรคหัวใจเนี่ย เขาจะไม่ค่อยปลดสิ่งที่ มันคาใจเหมือนดินพอกหางหมู ไม่ปลดสักที ยังไว้อย่างนั้น มันก็เลยเหนื่อย เพราะฉะนั้นมีอะไรที่ทำให้เสร็จได้ทำ นะคะ ปึ๊บ เห็นไหม พอคุณปลดทุกอย่างปั๊บ The Sun โผล่เลยโอ้ มีความรักเลย มีความรักมีความสุขเลยระดับเก้า มีการกอด มีสิ่งที่เป็น โลกจะสดใสขึ้น มีคนรัก หรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณหรืออาจจะเป็นเพื่อนตั้งแต่ประถมอนุบาลอะไรก็ได้ที่เข้ามาช่วย พยุงใจคุณ เข้ามากอดคุณเข้ามาให้ความรักคุณเข้ามาเป็นเพื่อนคุณ แล้วคุณก็จะพบกับความสุข ความเด่นดังความสว่างเป็นที่น่าสนใจ ของคนหรือประสบความสำเร็จในชีวิต ในช่วงมีนาคมนี้ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งใดขอให้คุณมุ่งมั่น แล้วก็รักษาสุขภาพ เพราะว่ามันมีสิ่งดีๆที่รอคุณอยู่ ยังไงเสียก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ ดิฉันเนี่ยจะ เอ่อไม่มีเวลานัด ถ้าคุณติดต่อมาแล้ว ดิฉันเปิดอ่านคือดิฉันไม่สามารถเปิดอ่านทันทีได้นะคะดิฉันทำงานหลายอย่าง ถ้าฉันเปิดอ่าน ถ้าคุณเขียนเขียนมาในไลน์กรุณาบอกว่าดูดวงเพราะว่า ไลน์มันเป็นไลน์ส่วนตัว เพราะถ้าไม่เขียนดิฉันก็ไม่ทราบว่า ใครมา เขียนเลย แล้วดิฉันพอดิฉันทักไปปั๊บปุ๊บปุ๊บ พอเราติดต่อกันได้เนี่ย ก็จะถามเลยว่า ตอนนี้คุณสะดวกไหมหรือคุณอาจจะถามดิฉันว่า ตอนนี้คุณพี่สะดวกเปล่า สะดวกน้องเอ้ย เอาเลยไหม เอาเลยพี่ โอเคง่ายๆกันอย่างนั้นเลย ง่ายๆกันอย่างนั้นเลยแต่ดิฉันแนะนำคัมภีร์มหาสัตตเลขนะฮะ คัมภีร์มหาสัตตเลขเนี่ยคือเลขเจ็ดตัวบวกมหาสัตสักมหาทักษา ซึ่งมันดีมาก มันเป็นการวางแผนชีวิตได้ แต่มันคนละอันกับอันนี้คือ ถ้าคุณจะดูคัมภีร์มหาสัตตเลขก็ ดูไปถ้าคุณจะดูไพ่ก็ดูไปแต่ถ้าคุณจะ ดูสองอย่างคุณก็ เอ่อ มีค่าครูที่ เป็นคนละอย่างกัน ต่อดวงต่อวิธีการดู นะคะ แล้วก็ เวลาถึงเวลาจริงๆอ่ะเดี๋ยวฉันก็จะเล่าให้จะพูดให้ฟังให้หมดเนี่ย แล้วเราสามารถที่จะเขียนคุยกันได้ด้วย ไม่จำเป็นต้อง เอ่อ คุยกัน ด้วยเสียง คุยกันด้วยการเขียนก็ได้ เผื่อว่าคุณจะว่างตอนนี้ คุณจะสะดวกตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้ มีอะไรอยากจะนึกขึ้นมาถาม แต่ว่าโอเค แน่นอนมันก็อยู่ใน ระยะเวลา นะคะเดี๋ยวจะพิจารณาเอง อยู่ในระยะเวลานี้นะ นี่นี่อะไรว่าไป โอเค ขอให้คุณมีความสุขนะคะ คุณ พฤหัสบดี ขอให้คุณเจริญรุ่งเรืองและมีความ มั่นคงในชีวิต ขอบพระคุณค่ะ